สวัสดีค่ะ มาเรียนภาษาฮิบรูพร้อมกันกับน้องชาลอมและแม่แดง วันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับสระนะคะ ซึ่งระบบสระภาษาฮิบรูที่อ่านว่านิกูด สระในภาษาฮิบรูจะไม่ใช่ตัวอักษรแยก แต่เป็นสัญลักษณ์จุดต่อขีด ใต้ เหนือ หรือข้างพยัญชนะ ในพระคัมภีร์หรือบทสวดจะเขียนครบ แต่ในภาษาสมัยใหม่มักไม่ใส่
หนึ่ง เสียงสระอะมีการออกเสียงสองอย่างคือ หนึ่งจุดหนึ่ง ปาตาสระอะเสียงสั้น เช่นบะ หนึ่งจุดสอง กามาสระอะเสียงยาวเป็นเสียงอาเช่นบา สอง เสียงสระเอ เอ อี มีการออกเสียงดังนี้ สองจุดหนึ่ง เชโกไลเสียงสระเอ เช่นเบ สองจุดสอง เซเรเสียงสระเอ เช่นเบ สองจุดสาม ซีว่าเสียงสระเอสั้นๆ หรือเงียบเช่นเบิกบอ สาม เสียงสระอี อี ไอ ภาษาฮิบรูอ่านว่าฮิริก ภาษาไทยอ่านว่าสระอีเช่นบิ สี่ เสียงสระโอโอ โอ ภาษาฮิบรูเรียกว่าโฮลัมภาษาไทยคือสระโอเช่นโบ ห้า สระเสียงอุ อู ยู แบ่งการออกเสียงดังนี้ ห้าจุดหนึ่ง ฮูลูสออกเสียงอุเช่นบุ ห้าจุดสอง ซูลุกออกเสียงสระอูเช่นบู นี่คือตัวอย่างการใช้สระในภาษาฮิบรูนะคะ บ้า บา บี เบ บิ บิ บู บู โบ โบ โทดาขอบคุณทุกท่านที่ติดตามเราไว้พบกันในบทเรียนต่อไปนะคะ